ชายคนหนึ่งถูกเรียกทั้งทรราชและอัจฉริยะ เขาคือโจโฉ ปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก อาณาจักรปั่นป่วน โจโฉรวบกองทัพ ชนะศึกกัวต๋อเหนือ อ้วนเสี้ยว ร่วมเหนือจีนไว้ได้มาก ตั้งตนเป็นอัครมหาเสนาบดี คุมราชสำนัก สร้างระบบตุนเถียน ให้ชาวบ้านทำนารัฐ ใช้กฎหมายเข้ม ฟื้นเศรษฐกิจ เสบียง จนกองทัพแข็งแกร่ง เขาไม่ใช่แค่นายพล แต่ยังเป็นกวี บทกวนฉางไห่ สะท้อนความทะเยอทะยานและความไม่แน่นอนของชีวิตนักรบ โจโฉเชื่อในความเป็นจริงมากกว่าภาพงาม ตัดสินใจเร็ว เด็ดขาด นิยายสามก๊กวาดภาพเขาให้ร้าย เช่นวลีหรือลันเรื่องทรยศต่อคนทั้งโลก แต่ในบันทึกประวัติศาสตร์ เขาคือผู้จัดระเบียบทหาร เกษตร กฎหมาย และปูฐานให้บุตรตั้งราชวงศ์วุยก๊ก หรือเว่ยภายหลัง โจโฉ วายร้ายในนิยาย หรือรัฐบุรุษผู้รักษาประเทศในยุควิกฤต คุณล่ะ ถ้าต้องเลือกผู้นำยามบ้านเมืองวุ่นวาย จะเอาคนดีที่อ่อน หรือคนแข็งที่มีผลงาน